สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านครับ Carsideteam Live วันนี้เราอยู่กันที่ห้างเอ็มสเฟียร์นะครับ เพราะว่าวันนี้ทาง Volvo Cars ประเทศไทย เปิดตัว รถยนต์ไฟฟ้าที่จริงๆแล้วหลายท่านก็คงจะคุ้นหน้าคุ้นตาอยู่นะครับ แต่ว่าในวันนี้เขาเปลี่ยนชื่อในการเรียกแล้วนะครับ นี่คือ EX40 นะครับ แล้วก็คันขวามือของผมนี่คือ EC40 นะครับ เดิมทีทั้งสองคันนี้เขาจะมีชื่อที่แตกต่างกัน อย่างคันนี้เดิมทีเขาเรียกว่า XC40 นะครับ ส่วนคันข้างๆนี้ก็คือ C40 แต่ว่าด้วยความที่มีการเปลี่ยนรหัสคือณวันเมื่อช่วงปีที่แล้วเนี่ยทาง Volvo เขาได้มีการเปิดตัว EX30 นะครับ ซึ่งก็ถือว่าเป็นรถยนต์ไฟฟ้าที่เล็กที่สุดที่ Volvo เคยทำมา ในวันนี้เขาก็เลยเปลี่ยนรหัสเพื่อที่จะจดจำได้ง่ายว่านี่คือซีรีส์ที่เป็นรถยนต์พลังงานไฟฟ้า 100%หรือ BEV นั่นเองนะครับ โดย EX30 เป็นประเดิมก่อน แล้วก็ตามมานี่คือ 2 รุ่นที่ทุกท่านเพิ่งจะทราบในแง่ของค่าตัวกันไปก่อนเมื่อสักประมาณชั่วโมงหนึ่งที่แล้วนะครับ ก็วันนี้เราพามาดูรอบคันกันแบบสดๆ เพราะว่าจริงๆ แล้วต้องบอกว่าอย่างนี้ ตัวรถเนี่ยอาจจะไม่ได้มีการปรับเปลี่ยนอะไรอย่างไร แต่ว่าเพื่อเป็นการรื้อฟื้นว่าเอ้ยใน 2 คันนี้มีความแตกต่างกันอย่างไร เพราะบอกไว้ก่อนว่าในแง่ของแบตเตอรี่ ในแง่ของตัวมอเตอร์จะเหมือนกันนะครับ แต่ว่าระยะทางจะแตกต่างกันเล็กน้อยเพราะว่าด้วยทรวดทรงนะครับ ซึ่งทรวดทรงที่ลู่ลมมันทำให้ในแง่ของระยะทางเพิ่มขึ้นด้วยนะครับ แล้วก็มีการแนะนำตัว Black Edition ที่จะมีในตัว EX40 และ EC40 แต่จะสงวนไว้ในตัว Twin Motor นั่นเอง ซึ่งก็คือคันที่อยู่ข้างๆผมนี้ เดี๋ยว เหนือสิ่งใดเราดูคันนี้ก่อนดีกว่า เพราะว่าตัวนี้เป็น Black Edition ซึ่งผมว่าคนที่ชอบความไม่เหมือนคนอื่นนะครับ ซื้อสีธรรมดาอาจจะดู ธรรมดาไปนะครับ หรืออาจจะรู้สึกว่าเอ้ยเบื่อแล้วสีดำล้วนๆ คือไม่ใช่ดำในลักษณะที่ว่า ดำแค่ตัวถังรถ แล้วก็พวกชิ้นกระจังจะไม่ดำด้วย อันนี้คือดำทั้งคันจริงๆนะครับ ถ้าสังเกตนะให้ดูใกล้ๆเลยก็คือตัวกระจังหน้าเนี่ย คือจริงๆชิ้นเนี่ยมันจะต้องเป็นโทนสีที่ใช้คำว่าไงดี แตกต่างแต่จริงๆแล้ว รอบนี้คือดำดำแม้กระทั่งตัวโลโก้ของ Volvo ซึ่ง Volvo เนี่ย ปกติเขาไม่สีนี้นะ อันนี้คือสีดำมาเลยนะครับ แล้วก็ตัวไฟหน้าอันนี้ก็จะเป็น LED นะครับ ตัวกรอบไฟตัดหมอกคือทุกอย่างทุกชิ้นต่างๆเนี่ยก็จะเป็นสีดำหมดแม้กระทั่งล้อดำนะครับ คือถ้าเกิดเราจะเรียกภาษาชาวบ้านเนี่ยอาจจะเรียกได้หลาย ๆ แบบนะครับ ดำเมียม Edition นะครับเฉาก๊วย Edition Charcoal Edition เยอะมาก แต่ว่าอันนี้เขาเรียกว่า Black Edition นั่นเอง แต่ว่าความพิเศษก็คือเรื่องของค่าตัว ซึ่ง อันเนี้ย ตัว Black Edition จะมีค่าตัวถูกกว่านะครับ ถูกกว่าตัวท็อปสุดของตัว EC หรือแม้กระทั่ง EX40 นะครับ เดี๋ยวเราจะมาเล่ารายละเอียดกันว่าที่มันถูกกว่ารุ่นปกติเพราะอะไรนะครับอ่ะเรามาดูกันในส่วนด้านข้างจริงๆแล้วก็ไม่ได้ต่างจากในรุ่นที่เป็นปกติเลยอาตากล้องให้ดูตัวรถก่อนเลย ก็ต้องบอกว่าแทบไม่ได้ต่างนะครับ ไม่ได้ต่างจากรุ่นที่จำหน่ายก่อนหน้านี้ ซึ่งจริงๆแล้วมันก็คือตัว XC40 ตัว Pure Electric นั่นเองนะครับ ซึ่งอันนี้คือชื่อเดิมนะ แต่ว่าตอนนี้เขาจะเรียกว่า EX40 นั่นเองนะครับ อันนี้ก็คือช่องชาร์จไฟนั่นเองนะฮะ ซึ่งตัวนี้เนี่ยต้องบอกว่าเขาจะมีมาให้อยู่ละนะครับ นี่ด้านท้ายเอาให้เห็นชัดๆเลยว่าเขามีการปรับเปลี่ยนนะ จากเดิมที่เป็น XC ตอนนี้เป็น EX เรียบร้อยแล้วนะครับจำแบบง่ายๆเลย ตัวช่องชาร์จไฟเมื่อสักครู่นี้คุณผู้ชม ถ้าเราให้ดูนะ ก็คือตัว AC เนี่ยก็รองรับนะครับ 11 กิโลวัตต์ ส่วน DC รองรับสูงสุด 135 กิโลวัตต์ ซึ่งก็ถือว่าณวันนี้นะ BEV เนี่ยหรือรถยนต์ไฟฟ้า 100%เนี่ย การชาร์จ DC 100นี่ก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ใช้คำว่าไงดี แทบจะเป็น standard ไปแล้วอะคือถามว่าถ้าต่ำกว่า100มันก็ไม่ได้แบบเขาเรียกว่าไงดี ถ้าเกิดอย่างเช่น 90 กว่าๆนี้ยังพอรับได้นะ แต่ว่าถ้าเกิดประมาณสัก 50-60 อันนี้เริ่มละ แต่ว่ามันอยู่ที่ไซส์แบตด้วย คือไซส์แบตตัวนี้เนี่ยใช้คำว่าไงดี ผมก็ต้องเปิดโพยดูเพื่อที่จะดูว่าไอ้ไซส์แบตตัวนี้เนี่ย 69 กิโลวัตต์ แบตเตอรี่ 69 กิโลวัตต์ชั่วโมงนะครับ ซึ่งก็ถือว่าเยอะอยู่เหมือนกันนะ แล้วก็รับไฟได้เยอะด้วย อ้าว ยังไงครับคุณตากล้องจะให้ผมทำอะไร บอกได้
อ๋อไม่มีอะไร
เอา
เปิดเฉย
<laughs> เพื่ออะไร เอามาดูด้านท้ายสักนิดนึง คือด้วยความที่ว่าเขาจัดงานเขามีการกั้นโซนเนาะ เราก็เลยอาจจะลำบากนิดนึง อ่ะ ลองดูสิ มันเป็นฝาท้ายไฟฟ้าอยู่แล้วแหละคุณผู้ชม แต่ว่า พามาดูในส่วนพื้นที่เก็บของ ผมชอบความเก๋อย่างหนึ่งของ Volvo นะ เวลาถ้าเกิดคุณจะเปิดเก็บที่เก็บของชั้นล่างเนี่ย คุณดึงตรงนี้เลย แล้วมันเก๋ตรงที่ว่าไอ้ตัวแผ่นพับเนี่ย เดี๋ยวนะ ผมลองดูก่อน โอ้ มันไม่ได้ เอ้ย แล้วมันพับอย่างเงี้ย คือมัน เอาง่ายๆ คุณใส่ของที่อาจจะไม่ต้องการให้เพื่อนร่วมรถเนี่ย หรือผู้โดยสารที่จะมานั่งรถเราเนี่ย เห็นของอย่างเช่น พวกกระเป๋า พวกเสื้อผ้าอะไรต่างๆ เราสามารถกองไว้ในนี้ได้ แล้วก็ปิดเนียนๆนะครับ หรือจะเป็นจุดซ่อนเงินเมียก็ได้นะครับ แต่ว่าไม่ควรทำชาบูเมียดีที่สุดนะ อ่ะปึ๊บ แล้วก็ Black Edition ก็ตอกย้ำอย่างหนึ่งก็คือมันดำนะเนี่ยคุณดูดิ แบช Volvo ก็ดำนะครับดำแบบดำทะมึนเลย ไม่มีความสีโครเมียมให้เห็นเลยนะครับ ก็นี่คือส่วนของภายนอกนะในตัว EX40 ที่เป็น Black Edition เดี๋ยวเราไปดูภายในห้องโดยสารกันไปดูฝั่งนู้นกันเลยดีกว่า พามาดูด้านในนะครับ จริงๆแล้วต้องบอกว่าในตัวที่เป็น EX40 หรือถ้าเกิดคุณคุ้นชื่อคือ XC40 ที่เป็น Pure Electric เนี่ยจริงๆต้องบอกว่า ไม่ได้ต่างกันเลยนะ การดีไซน์อะไรต่างๆ แทบจะ ไม่ต่างจากเดิมนะครับ ก็คือหลักๆแล้วที่เราจะเห็นกันชัดๆ ก็คือตรงกาบตรงนี้จะเป็นสีดำ ปกติไอ้ตรงนี้มันจะเป็นสีแบบ สีเงินเงินตกแต่งสวยๆหน่อยนะครับ แล้วก็จอตรงกลางที่ตัวนี้จะเป็นตัว Google Built-in คือจะไม่ได้เป็น OS นะครับ ก่อนหน้านี้มันจะเป็น OS ผมจำไม่ได้ว่ามันเป็น OS อะไร แต่ว่าการใช้งานมันจะแบบปัดซ้ายปัดขวา สามารถ setting ได้ แต่ว่าตัวเนี้ย ถ้าคุณจะ setting มันจะมีลูกเต๋าหรือตัวสี่เหลี่ยมเนี่ยกดเมนูคุณก็สามารถดูได้เลย หรือแม้กระทั่งการดูกล้อง ก็สามารถดูได้นะครับ อันนี้ มันจะไม่ได้โชว์ทั้ง 4 ภาพ เพราะว่าในแง่ของว่าถ้าเปิดประตูเขาก็จะไม่โชว์ภาพนั้นเลย นะครับ ต้องการความสมบูรณ์แบบนะครับ นี่แล้วก็กล้องหน้าก็คมชัดอยู่นะ เอาจริง นี่ อ่ะเรากลับไปที่ 360อ่ะดูด้านท้ายอ่ะแต่ว่าพอเป็นอ่ะลองดูดิ มันแสดงภาพให้แต่ว่ามันก็จะไม่ใช่องศาแบบที่เราคุ้นเคยนะ นี่ Google Built-in มีมาให้นะครับ Apple CarPlay อ่ะมีแล้วนะ หลายคนเรียกร้อง มีแล้วนะครับ แต่ว่า ต้องเสียบสายอยู่ USB จะเป็น Type C นะครับ นี่ให้ดูเลยตรงนี้ Type C เลย เต็มๆนะครับ แล้วก็พวงมาลัยก็จะเป็น ชึบนี่ สี่ก้าปรับสูงต่ำแล้วก็ยืดเข้ายืดออกได้นะครับ ตัวลำโพงนะครับของรถเนี่ยในตัว EX40 หรือแม้กระทั่ง EC40 จะได้เป็น Harman Kardon นี่ Harman Kardon นี่คือ เครื่องเสียงระดับพรีเมียมอยู่แล้วนะครับ แล้วก็มี Panoramic Sunroof ให้นะครับ น่าจะเป็นออปชัน มาตรฐานไปละสำหรับรถยนต์ไฟฟ้านะครับ ตัวเบาะมี Memory Seat ให้ 2 จุดนะครับ แล้วก็ ดูจุดแต่งหน้าซะหน่อย กระจกแต่งหน้า มีมาให้นะครับ ฝั่งคนขับก็มีมาให้เช่นเดียวกัน SOS ก็มีมาให้นะครับ อ่ะเดี๋ยวลองดูดิ เออ ชอบการ ทัช ในตัวปิดซันรูฟหรือซันเชดตรงนี้ เฟี้ยวดีนะ แล้วก็เปิดไฟ โอ้ย ดูมีการ dim ดูดี ดูดีเลยอ้าว ผมไม่เอาซันรูฟนะ ผมไม่เอาซันรูฟผมเอาแค่ซันเชดก็พอ นี่คือส่วนด้านหน้านะครับ แล้วก็ตัวเบาะอยากให้ตากล้อง insert ตัวเบาะหนักเลย เพราะว่าผมจะอ่านโพย เขาบอกว่าตัวเบาะเนี่ย ตัวเบาะของเขาเนี่ยเป็นเบาะสีดำทำจากไมโครเทค แล้วก็ตัว วัสดุเนี่ยเขาเรียกว่ามันจะมีทั้งตัวไมโครเทคแล้วก็ Textile Charcoal นะครับ แต่ว่าถ้าพูดภาษาชาวบ้านก็คือเป็นหนังเดินด้วยหนังสลับกันหนังกลับ แล้วก็เดินด้วยด้ายสีขาว เฮ้ยดูดีนะ สัมผัสดีมาก ผิวสัมผัสดี นะครับนี่แล้วก็ปรับไฟฟ้าด้วยนะอีกฟากหนึ่ง นี่ สวยงามนะครับ แล้วก็มีช่องเก็บของนะครับ ซึ่งตรงกลางอยากให้กล้องมาดูตรงมุมนี้ คุณสามารถใส่ถังขยะได้นะอ๋อจริงๆมันเป็นถังแยกชิ้นเลยอ๋อมันเป็นอย่างนี้ ไม่ได้ทำพังนะครับแต่ว่ามันเป็นวิธีการที่เก๋มากอันนี้คือรถ Volvo บางรุ่นอาจจะมีนะก็คือ สมมุติ คุณกิน อาจจะกินขนมหรืออาจจะเป็นใบเสร็จทางด่วนอะไรต่างๆคุณสามารถใส่ตรงนี้ถึงบ้านคุณก็หยิบออกแล้วก็เอาไปทิ้งข้างนอกได้ เฮ้ยเก๋นะ เก๋นะเก๋นะ นี่อ่ะใส่กลับไปที่เดิมครับ เอาละนี่คือส่วนของตัวแถวหน้าเบาะก็รู้สึกว่า มันกระชับดีนะตัวผม 2XL ถือว่านั่งได้โอเคอยู่นะ แต่ว่าในแง่ของการขับขี่จริงจะเป็นอย่างไรเดี๋ยวรอทาง Volvo เขาแจ้งอีกทีหนึ่งว่ารถพร้อมปล่อยให้ยืมเดียวเดี๋ยวเราจะมาลองขับกันนะฮะ อ่ะมาดูด้านหลังกันสักหน่อย เฮ้ยมีอีกอันหนึ่งขอดูหน่อยดิ คุณผู้ชมขออภัย มันมีวัดไอตัว PM 2.5 ด้วยนะ สำหรับผู้โดยสารสำหรับในรถนะครับอันนี้ก็เช็คได้เลยว่าเป็นยังไง นะครับอ่ะดูด้านหลังกันต่อ อ่ะ ด้านหลังเป็นอย่างไรโอ้โห ก็ใช้คำว่าผมตัวใหญ่อาจจะ ไม่ได้เบาะเหมาะนะสำหรับ ลักษณะการใช้งานคือคุณลองดูขาผมนี่ก็จะมีความลอยๆคือเบาะรองนั่งเนี่ยคือด้วยขนาดตัวรถนะครับซึ่งขนาดตัวรถเนี่ยค่อนข้างที่จะ ใช้คำว่ากระทัดรัดนะครับแต่ว่าไม่ได้แคบ เมื่อเทียบกับ EX30 ไอ้นี่กว้างกว่า EX30 นะ กว้างกว่าชัดเจนนะครับพื้นที่วางขามีนะครับเหลือเยอะมากในขณะที่ EX30 ที่ผมยืมมาทำรีวิวเนี่ยก็เหลือประมาณนี้ นะครับแล้วก็ที่พักแขนตัวนี้ก็มีมาให้ นะครับ เก๋ไก๋นะฮะ แล้วก็ตัวเบาะสามารถพับแยกได้นะครับ แล้วเวลาพับเนี่ยมันจะมีลักษณะก็คือตัวหมอนรองก็จะพับโดยออโต้ นี่เป็นอย่างนี้ แล้วมันพอดีนะ หมอนรองศีรษะก็คือเขาจะพับลง โดยอัตโนมัตินะครับ แล้วก็ การเก็บของก็จะเป็นพื้นราบ นี่ ก็เหมาะนะ ถือว่าถ้าเกิดจะไปแคมปิ้งหรืออะไรต่างๆ ก็สามารถ ทำมาเป็นที่นอนได้ แต่ว่า Volvo ค่อนข้าง safety ค่อนข้างซีเรียสในเรื่องนี้อยู่ เห็นพี่หนุ่ม เคย test พี่หนุ่มMotoring X นะครับ เคย ยืมน่าจะเป็นตัวนี้แหละ XC40 สมัยนั้นนะ มันเป็น XC40 ที่เป็น EV อยู่ ยังไม่ได้เป็น EX40 ที่เป็นอยู่ทุกวันนี้นะฮะ เหมือนระบบมันจะมีการตัดอยู่นะครับ ซึ่งก็เป็นในเรื่องของความปลอดภัยนั่นเอง ก็ถือว่าส่วนนี้ก็ ถ้าเน้นใช้งานในเมืองผมว่าไม่มีปัญหานะครับ อาจจะแบบมีวิ่งไกลหน่อยๆ ก็ถือว่าค่อนข้างที่จะตอบโจทย์เลยนะครับ มา อันนี้เราพาไปดู อีกรุ่นหนึ่งนะครับ ซึ่ง ต้องบอกว่า จอดอยู่ข้างๆกันเลยนะครับ แต่ว่าเราพาไปดู EX40 เสร็จแล้ว เดี๋ยวเราพามาดูอีกรุ่นหนึ่งนี่คือ EC40 นะครับ ก็เป็น C40 ที่เรารู้จักกันนั่นแหละ แต่ว่าเติมตัว E ขึ้นมาเพื่อที่จะอยู่ในกลุ่ม BEV ด้วยกันนั่นเองนะครับ ก็จริงๆ ดีไซน์สำหรับภายนอกก็ไม่ได้ต่างกันจากตัวที่ เปิดตัวก่อนหน้านี้นะครับ แล้วก็ล้อที่เขาให้มาจะเป็นไซส์ 19 นิ้วนะครับ ตัวนี้เป็นสี two-tone นะลองไปดูใกล้ๆ ตัวนี้เป็นล้อแบบ 19 นิ้ว นี่ เพราะว่าจริงๆแล้วในตัว C40 ตอนที่เปิดตัว เมื่อสัก 2 ปีก่อน ตอนนั้นเนี่ยที่เขาเอามาโชว์นั้นเป็นสเปค ต่างประเทศนะครับ มันจะเป็นล้อ 20 นิ้ว แต่ตัวนี้ไซส์ 19 นิ้วมันจะผลดีในแง่ของระยะทางที่เพิ่มขึ้นด้วย ที่มันจะแตกต่างก็คือเนี่ยคุณผู้ชมก็คือท้ายมันจะลาด EC40 เนี่ยจะเป็นท้ายลาด แต่ถ้าเป็น EX40 จะเป็นท้ายตรงนะครับ จะไม่ได้เป็นลักษณะแบบลาดอย่างเงี้ย แล้วมันมีผลในเรื่องของอากาศพลศาสตร์ทำให้ระยะทางที่เขาสามารถวิ่งได้ต่อการชาร์จหนึ่งครั้งเนี่ยวิ่งได้ไกลกว่า EX40 นั่นเอง นะครับอ่ะเปิดท้ายซะหน่อย Volvo ก็ยังเป็นสไตล์ Volvo อยู่นะสำหรับด้านท้ายเนี่ยก็คือเขาก็จะ มีการพับที่มันสามารถ พับเขาเรียกว่าอย่างเงี้ยไอตัวแผ่นปิดของเนี่ยแผ่นเก็บของเนี่ยสามารถพับแยกได้อย่างนี้ หลุมก็ลึกพอๆกันเลยเพราะจริงๆแล้วเนี่ยทั้ง EC40 เดี๋ยวจริงๆก็ใช้พื้นฐานจาก EX40 นั่นแหละนะครับอ่ะดูภายในกันซะหน่อย นี่ คุณเห็นความแตกต่างไหมฮะ คุณเห็นความแตกต่างของตัว EX40 กับ EC40 ไหมครับ ถ้าพูดกันตรงๆก็คือ ภายในแทบไม่ต่างกันเลยนะครับ การตกแต่งต่างๆ แทบจะเหมือนกันนะครับ แต่ว่าสิ่งที่ แตกต่างกันชัดเจนโอเค ตัวนู้นมันเป็น Black Edition ตัวนี้มันจะเป็นรุ่นปกติ ก็คือเรื่องของวัสดุหนังที่อันนี้จะเป็นหนังแบบเต็มๆเลยนะครับ มีการเดินวัสดุเอ้ย texture ดีนะ ผิวสัมผัสดีนะ ในขณะที่ ถ้าเป็นตัว Black Edition มันจะมีตัววัสดุหนังแล้วก็หนังกลับ ตกแต่งเพิ่มขึ้นมาด้วยนะครับ แล้วก็ให้ดู Panoramic Sunroof ตัวนี้จะไม่มีคานกลาง นะฮะ จะไม่มีคานกลางเลย นี่ เก๋ตรงนี้ ใช้ได้เลยนะ เอาละ ส่วน ใน part ของผู้ขับขี่ก็จะมีจอ LCD ตรงกลางนะครับ ก็เหมือนรุ่นปกติเลยเหมือนกับ EX40 ด้วยนะครับ พวงมาลัยปรับได้ 4 ทิศทางนะครับ นี่ยืดเข้ายืดออกซ้ายขวาก็มีมาให้เหมือนเดิมนะครับ จอกลางก็ยังคงเป็นลักษณะ Infotainment นะครับที่ มี Google Built-in ฝังอยู่ในนี้ รองรับ Apple CarPlay ด้วยนะฮะ นี่แล้วก็สามารถดูในเรื่องของ PM 2.5 ได้ หัวเกียร์ก็จะเป็นทรงสปอร์ตหน่อยนะครับนี่ ตรงนี้ คือจริงๆแล้วภายในแทบจะเหมือนกันเลย แล้วก็ลำโพงเป็นของ Harman Kardon ที่ได้นะครับ ก็ คร่าวๆราวๆนี้สำหรับ EC40 อ่ะเดี๋ยวเราลองไปนั่งหลังเทียบกันดูซะหน่อยว่าเป็นยังไง ตอนนี้เราอยู่ในภายในห้องโดยสารของตัว EC40 กันบ้างนะครับ ก็ใช้คำว่าถ้าในแง่ของพื้นที่เนี่ยแทบจะ มีความ ผมรู้สึกว่ามันแตกต่างกันในเชิงของบรรยากาศ แต่ว่าพื้นที่แทบจะเท่าๆกันเลยนะครับเนี่ยความพื้นที่วางขาก็เหลือเยอะนะครับ ในขณะที่ที่พักแขนก็มีมาให้เหมือนกัน นะครับ แล้วก็ช่องแอร์หลังมีมาให้นะครับ ช่องชาร์จไฟนะครับ ตัวนี้ไม่รู้ว่าจะเห็นหรือเปล่านะ อันนี้มันจะเป็น USB นะครับ ที่เป็น Type C 2 จุดนะครับ อ่ะ ไม่เห็นใช่ไหม แป๊บหนึ่งผมเปิดไฟให้ นี่ ตัวนี้เลย อ่ะ ผมเปิดไฟให้ละ นี่นี่นี่ตัวนี้ตัวนี้ อันนี้เขาจะมีมาให้นะครับ ในเรื่องของตัวชาร์จไฟนั่นเอง ก็ แน่นอนในตัวนี้พื้นที่ก็แทบจะ มันก็คือเป็นการเอา EX40 นะครับมาแต่เพียงแค่ว่าเขาเปลี่ยนท่อนด้านหลังเนี่ยให้เป็นลักษณะคือลาดลงมา ไม่ได้เป็นลักษณะแบบ หลังคาตรงตุดตัด คราวนี้เขาเปลี่ยนดีไซน์ใหม่นะครับซึ่ง ก็ต้องบอกว่า ในแง่ภาพรวมจริงๆแล้วมันไม่ได้มีการตกแต่งหรือเพิ่มเติมอะไรเยอะนะครับอาจจะเป็นในเรื่องของลวดลายการตกแต่ง นิดหน่อยนะครับซึ่งสเปคในแง่ของพละกำลังในเรื่องของแรงม้ายังคงเหมือนเดิมนะครับเดี๋ยวพาไปดูฝากระโปรงหน้าซะหน่อย นี่ ตากล้องพามาดูใกล้ๆซะหน่อย ด้วยความที่มันไม่มีเขาเรียกว่า ไม่ได้เป็นเครื่องยนต์ละดังนั้นเนี่ยในแง่ของห้องเครื่องมันก็จะมีพื้นที่มากขึ้นเขาก็เลยทำเป็นฟัง หรือที่เก็บของสำหรับฝากระโปรงหน้านะครับซึ่งในตัวนี้เนี่ยเขา ได้มีมอเตอร์ซึ่งใน EC40 และ EX30 เนี่ยก็จะมีมอเตอร์ให้เลือกถึง2รุ่น ด้วยกันนะครับก็คือจะมีทั้งตัว Single Motor และ Twin Motor นั่นเอง นะครับโดยที่ตัว Single Motor เนี่ย พละกำลังจะอยู่ที่ 238 แรงม้านะครับ แล้วก็ตัว Twin Motor เนี่ยจะอยู่ที่ 408 แรงม้านะฮะก็ถ้าสเปคเต็มๆนะตัวถ้าเป็น ตัวมอเตอร์คู่ นะครับ แบตเตอรี่จะมีขนาด 82 กิโลวัตต์ชั่วโมงพละกำลังสูงสุดอยู่ที่ 408 แรงม้าโดยจะแบ่งเป็น มอเตอร์ด้านหน้าเนี่ย 150 แรงม้า มอเตอร์ด้านหลัง 258 แรงม้านะครับ แรงบิด 670 นิวตันเมตร ขับเคลื่อน 4 ล้อนะครับโดยทาง Volvo เคลมไว้ว่าสามารถวิ่งได้ไกลสุดนะ ถ้า minimum ก็คือขั้นต่ำเนี่ย 530 กิโลเมตรถึง 650 กิโลเมตร มาตรฐาน WLTP นะครับ แล้วก็การชาร์จไฟจะมีทั้งตัวType 2 นะครับ 11 กิโลวัตต์ ก็คือ AC ไฟบ้าน และ DC 200 กิโลวัตต์นั่นเอง นะครับ ในขณะที่มอเตอร์เดี่ยวนะครับ อันนี้ EX40 ก็จะได้เหมือนกันนะ มอเตอร์เดี่ยวเนี่ยจะแบตเตอรี่จะอยู่ที่ 69 กิโลวัตต์ชั่วโมงนะครับ แรงม้าจะอยู่ที่ 238 แรงม้า แรงบิด 420 นิวตันเมตร ตามที่ Volvo เคลมไว้นะครับ ต่อการชาร์จ 1 ครั้งสามารถวิ่งได้ 590 กิโลเมตรนะครับ แล้วก็การชาร์จไฟ AC จะอยู่ที่ 11 กิโลวัตต์ แล้วก็ DC 135 กิโลวัตต์นั่นเองนะครับ นี่ อันนี้เราเปิดฝากระโปรงเพราะว่าเราก็จะพูดว่านี่คือขุมพลังของเขานะฮะ อ่ะ เรียบร้อยสำหรับราคาในตัวที่เป็น EC40 นะครับ ตัวที่เป็น Twin Motor เนี่ย ตัวนี้ราคาจะอยู่ที่ 2,790,000 บาทนะครับ แล้วก็จะมีตัว Black Edition ตัว Black Edition เนี่ยราคาจะอยู่ที่ 2,490,000 บาทนะครับ แล้วก็ราคาเริ่มต้นตัว Single Motor หรือมอเตอร์เดี่ยวเนี่ย2,090,000 บาทนะครับ ในขณะที่ EX40 เนี่ยราคาจะอยู่ที่ ราคาจะอยู่ที่ 2,690,000 บาทนะครับที่เป็นตัว Twin Motor แล้วก็ถ้าเป็นตัวคันสีดำนี่คันนี้ คันที่เราพามาดูเนี่ย2,390,000 บาท แล้วก็รุ่นเริ่มต้นก็คือ Single Motor เนี่ย1,990,000 บาท นี่คือ line up 6 line up ของ 2 รุ่นย่อยนี้ EX40 แล้วก็ EC40 ทีนี้หลายคนสงสัยว่าทำไมราคาตัว Black Edition ถึงถูกกว่าตัวท็อปนะครับทั้งที่เอาจริงๆนะความแตกต่างอย่างหนึ่งที่เราลืมบอกไปก็คือตัวนี้ 120 นิ้วคำตอบก็คือว่าในตัว Black Edition เขาตัดแพ็กเกจที่เป็น 555 นะครับโปรแกรมบำรุงรักษาเพิ่มเติม ปกติเขาจะแถมมาให้ แต่ว่าในตัวนี้ไม่ได้แถมมาให้นะครับ ซึ่ง แต่ว่าซื้อแยกได้นะ หมายถึงว่าซื้อเพิ่มเติมได้ ดังนั้นใครที่กังวลในเรื่องของการรับประกันก็สามารถที่จะซื้อเพิ่มเติมได้นะครับ ก็ประมาณนี้สำหรับ Volvo EC40 และก็ EX40 นะครับรถลงโชว์รูมแล้วใครสนใจไปดูคันจริงกันได้นะครับ ที่โชว์รูม Volvo ทั่วประเทศ แล้วก็ใครที่จับจองนะครับรถเริ่มส่งมอบเดือนกรกฎาคมเป็นต้นไปนะครับ ก็ใครที่อยากจะมาดูคันจริงนะครับ รถคันนี้น่าจะมีจอดโชว์อยู่นะที่ Volvo เรียกว่าเป็น Volvo Studio นะครับ เขาจะมี store อยู่ที่ M Sphere ห้าง M Sphere ชั้น 2 นะครับทรง M Innovation นั่นเอง ก็สามารถมาดูคันจริงกันได้นะครับ หรือถ้าเกิดบ้านใครอยู่ใกล้ๆโชว์รูม Volvo ก็สามารถไปดูคันจริงกันได้นะครับ นี่คือพาชมรอบคันกับ Volvo EC40 แล้วก็ EX40 นะครับ ก็ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามชมนะครับ ใครที่ดูผ่านช่องทางใดก็ตามแต่ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับพวกเราด้วยนะครับสำหรับ Carsideteam ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามชมครับ เจอกันใหม่ในไลฟ์และคลิปครั้งต่อไปขอบคุณและสวัสดีครับ